ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องสองเลข Channel ครับ มาดูแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ครับ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จัดทำคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มาส่องแนวทางกันครับหวยลาวพัฒนาจากจารย์บอสสายมู งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดที่ผ่านมา สิบสี่ กันยายน หกห้า ถือได้ว่าจารย์บอสสายมูโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แตกทั้งบนและล่างเลยนะครับสำหรับ หวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาโดยที่ เข้าตรงๆนะครับคือ สี่สอง สองสี่ แล้วก็ สองสอง นะครับ โดยที่ผลหวยลาวงวด สิบสี่ กันยายน หกห้า ที่ผ่านมา เลขที่ออกก็คือ สี่หนึ่งสี่ สองสองสอง ย้ำ สี่หนึ่งสี่ สองสองสอง โดยที่เลขสามตัวก็จะเป็น สองสองสอง แล้วก็เลขล่างจะเป็น สี่สอง ถือได้ว่าจารย์บอสสายมูเข้าทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะครับ ทีนี้นะครับจารย์บอสสายมูปล่อยแนวทางมาแล้วครับสำหรับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งมีตัวเลขดังนี้ครับ สี่ตัวสองชุดคือ สี่แปดสามศูนย์ และ สองห้าสามสี่ ย้ำ สี่แปดสามศูนย์ และ สองห้าสามสี่ ตัดสามตัวสองชุดคือ แปดสามศูนย์ และ ห้าสามสี่ ย้ำ แปดสามศูนย์ และ ห้าสามสี่ จับคู่สองตัวมีหกชุดได้แก่ สองห้าสามห้า สามศูนย์สามแปด สี่สามสี่แปด ย้ำ สองห้าสามห้า สามศูนย์สามแปด สี่สามสี่แปด นี่คือแนวทางจากจารย์บอสสายมูลาวพัฒนาวันนี้ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับวันนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดการออกผลรางวัลหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปเช่นเคยนะครับ รอติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางหวยลาวพัฒนาแล้วก็แนวทางเด็ดๆหลายๆสำนัก รวมถึงหวยรัฐบาลไทยด้วยสวัสดีครับ